ช่วง Tip and Trend กับอาจารย์ Chusak Dechkriengkraikun กูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
สวัสดีครับในครั้งนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงการถอดบทเรียนและเคล็ดลับของการตลาดในยุคที่สองนะครับเราจะเริ่มจากยุคที่ สองจุดหนึ่ง ก่อนนะครับในยุคที่ สองจุดหนึ่ง เนี่ยในครั้งที่แล้วเราพูดถึงยุคแรกนะครับหรือยุคหนึ่งคือเราพยายามสร้างภาพทำให้ลูกค้าจดจำได้ของเข้าตัวนะครับพออยากได้ปุ๊บคนนี้ลูกค้าจะมาที่จุดขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านเราจะเปิดร้านอาหารร้านสปานะฮะหรือจะเป็นร้านขายสินค้าก็ตามนะเมื่อลูกค้าต้องการของแล้วเนี่ยลูกค้าจะมาที่หน้าร้านคราวนี้พอมาหน้าร้านแล้วเนี่ยครับถ้าลูกค้าผิดหวังเนี่ยแย่เลยนะครับขายของไม่ได้เพราะในยุคนี้นะครับจะเน้นที่ว่าจะไม่จะสร้างยอดให้ได้นะฮะจากในยุคแรกที่สร้างภาพ head นะครับในสมองของคนในยุคนี้เราจะเกิด hand นะฮะ hand คือ action จากลูกค้านะครับ ประเด็นแรกคือคือการตลาดจะต้องมีการสร้างสุนทรียศาสตร์นะครับผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าบางคนจะเรียกว่า aesthetic marketing บางคนจะเรียกว่า five sense marketing จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ความหมายก็คือว่าสะดุดตา สะดุดจมูกสะดุดจมูกตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินผ่านร้านกาแฟเนี่ยกลิ่นกาแฟจะโชยมาเตะจมูกเราเลยนะครับ คำว่าสะดุดตาก็หมายถึงว่าการจัดโชว์นะครับศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Visual Merchandise หรือ วี เอ็ม ดี นั่นเองนะครับจะจัดโชว์สินค้ายังไงให้ดูน่าสนใจ ถ้าเป็นแฟชั่นก็จะโชว์เป็นหมู่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะโชว์ตู้เตียงห้องรับแขกห้องนอนเด็กคือโชว์ให้เห็นภาพปลายทางที่ลูกค้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ให้ได้ ไม่ต้องให้ลูกค้าใช้จินตนาการอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นได้ชัดว่าเราจะสร้างยอดได้เนี่ยต้องทำให้ลูกค้าเห็นภาพปลายทางของเขาให้ได้ณจุดขายครับไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นร้านขายสุขภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะถ้าเป็นร้านโชห่วยแน่นอนนะก็ต้องจัดร้านให้ สะดวกนะฮะเห็นง่ายสินค้าที่เตะตานะครับสะอาดแล้วก็เปิดไฟให้สว่างเข้าไว้บน วี เอ็ม ดี เนี่ยจะใช้ไฟมาเป็นตัวช่วยใช้สีมาเป็นตัวช่วยนะครับส่วนกลิ่นเนี่ยเราพบว่านะครับ เวลาเราใช้กลิ่นกาแฟอ่อนๆเนี่ย จะสามารถ กระตุ้นการตัดสินใจของเพศชายได้ แต่สำหรับผู้หญิงเวลาเราใช้กลิ่นวานิลานะครับก็จะยิ่งกระตุ้นการตัดสินใจของเพศหญิงได้แต่เป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับอันนี้เราเคยทำการทดลองไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงปกติเพราะนี่มีความสำคัญมากนะครับ จากทำสะดุดตาสะดุดใจแล้วเนี่ยทำให้ลูกค้าอยากทดลองให้ได้ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ต้องให้สวมใส่ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงนะครับเขาก็จะมีให้ทดลองเลือกฟอนต์เลือกลำโพง และก็จำลองสถานการณ์อยู่ในห้องอยู่ในรถยนต์นะครับมาให้ลูกค้าทำการทดลองผลิตภัณฑ์ให้ได้เพราะการทดลองเนี่ยจะทำให้ลูกค้าของเข้าตัวได้มากขึ้น หลังจากทดลองแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้เกิดการซื้อเร่งเร้าไม่ให้ลูกค้าประวิงความยากจะอยู่ที่การขายครั้งแรกครับทำไงถ้าลูกค้าซื้อชิ้นแรกแล้วชิ้นต่อไปจะไหลนะครับอันนี้เป็นโดยปกติเพราะการซื้อชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะต้องมีโปรโมชั่นหรือกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจโดยเร็วเมื่อกระตุ้นตัดสินใจโดยเร็วแล้วเนี่ยก็จะเกิดการขายเกิดขึ้นครับแล้วเมื่อเกิดการขายแล้วเนี่ยนะครับครั้งเดียวไม่เพียงพอครับเราจะต้องทำให้เกิดการขายต่อเนื่องว่าในครั้งหน้าครับเราจะมาต่อยุค สองจุดสอง ครับจะทำยังไงให้เกิดการขายแบบยั่งยืนครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ Business Fighting สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ search หาคำว่าสังเวียนธุรกิจ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
เอ่อผมว่าหลักคิดแรกเลยต้องกล้า
กล้าก่อน
กล้า
ครับ
กล้าแล้วก็ไม่กลัว ทั้งกล้าแล้วก็ต้องไม่กลัว
ครับ
กล้านี่อาจจะเป็นนิยามของความที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คำว่าไม่กลัวเนี่ยน่าจะเป็นนิยามของคำว่า พลาดแล้วต้องต้องต้องเอาชนะมัน นะครับ
พลาดแล้วไม่ต้องถอย
ไม่ต้องถอย นะครับ อย่างผมนี่ผมก็จะคิดอยู่เสมอว่าผมอยู่เกาะถ้าถอยก็ตกทะเล